That day that I learned I was working for the wrong warlord.
วันนั้นข้าได้เรียนรู้ที่ข้าทำและรับใช้คนคนผิดคน
Hervis Dobney.
เพอร์วิสดอเพอร์วิสดอบิดิก
The day that I met the Blackstone Legion.
ป้องกัน วอป้องกัน กำแพง เป็นวันที่ข้าได้พบกับกองทหารแบ็กสโตน
And Holden Cross.
Come out!
กูแบ็กโกเดสคอนแบ็กโกเดสคอน
Domini!
ดอมินิก
It doesn't have to be like this!
มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้
Keep them off the walls!
เอาพวกมันออกจากกำแพง
My lord.
นายท่าน
Ah, break it down!
ถล่มมัน
Break it down!
ถล่มมัน โอ้โหหัวแพะเอาจริงดิ โอ้ my god เหยียบล่วงเงี้ยเลยเหรอ โอ้โหตัวเราคอนเรา my god โอ้โห
But I am a warden.
ข้า เป็นผู้พิทักษ์ ไป
I had a job to do.
ข้า มีงานต้องทำ
I need to get moving. The Blackstones were coming up the east wall.
นี่เรื่องของ แกโดมินิก ยอมจำนนซะและรักษาคนคนเอาจำนวนคนเอาไว้ แม่งเอ้ยแม่งมากันสักให้เอียเลย เขาว่าเขาว่า โอ้ มึงสองลุมหนึ่งกับผู้หญิงมึงมาทั่วบ้าไอเวน บ้า ก็ได้ โอเค กด ซี ที อาร์ จึ๊บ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  อือฮึ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหรอจึ๊บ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 อ่า โอเค มา เอามา ลองไป บนไป มาสิ มาดิ มาดิเออ ว่ามีอีกไหมเอออย่างนั้นแหละ เออเอาเฮ้ยฟันกูเฉย มา ไอเวน เออ มีอีกไหม แต่แค่นี้เหรอ ปาประโยชน์หรอกล่ะ โอ้ยเกือบโดน โอเคปะ มา เอาไม่ได้ อืม ฟาด เอ้ยฆ่ามัน อ๋อฆ่ามัน เอ้ย เอ้ย อืมอืมโอ้ยป่าสิวะ เฮ้ย โอ้ยเหนื่อยวะ ต่อไปละ มาช่วยด้วยเอาไอเวน
Reinforcements were coming. I needed to hold that wall.
มาสิวะ นี่ตายซะ มา มาอีก อืมไปสิวะ โอ้ย มาไปยอดมาไปยอด ตายสิวะ อ่ะมีอีกไหมอุ้ยสองเลยเหรอ สองเลยพี่ลุงผู้หญิงคนเดียวดูมันเชี่ยจริงๆ เฮ้ยเฮ้ย What มาสิวะเฮ้ย มา ตายซะ
The courtyard.
โอเคเขามาเสริมกันแล้ว โอเคก่อนอื่นนะ ให้ปรึกษา ขอคิดก่อนว่าจะเก็บดีไหมเก็บเถอะ อ๋อเนาะสอน โอเคโอเคโอเคเอาก็เอามา มีแค่นี้เนาะ ไปไปไป โดมินิกไป เมื่อกี้โดมินิกใช่ปะ โอ้ มา เย้ เอ้ย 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 ไม่ไม่ต่างจากเดิมเลยโอ้ยไม่เออก็ไม่ต่างขนาดนั้นลงสิวะ เอ้ย ออกมาสิวะ ยี่เอ้ย ตายตาย โอเค เอาล่วง โหเอาด้วยไงมาแทนที่ยิงฟรีจีสปอร์ตเลยเวดี้
Archers!
ชี้ได้มึงโดนกูแน่ ต้องเอาต้องเอาพุทธดูพวกนั้นออกจากกระแพง โอ้ยเวท มาสิวะเอาเฮ้ยไม่โดนเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกิดได้กู สิวะ ไอ้ จอกแกมาทำอะไรตรงนี้อ๋อเฮ้ยสับไปหน้าหมดเฮ้ย เชี่ยล้มอ้าเวรละล้มมา ได้เลยกันเอามา โอ้ยพวกมาก็ตาย มาโดนซับนี่แม่งเอ้ย การแปดบวกไงวะ อะไรทำเมื่อกี้อะไร ฮะอย่ามากเลยนะแก ฮะ
We're pushing them back!
มาสิวะ มาสิวะมาสิวะ ไม่ต้องถามแล้วไอ้พวกนี้ ไม่ต้องหนีหรอก เฮ้ย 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 ไปกันต่อ อย่าไปสนใจนะผมเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วผมไม่คิดว่าผมจะทำ YouTube ไงแล้วเห็นเกมนี้มันว่างอยู่พอดีอ่าเจ๋งๆข้ามนรกนั้นนั้นใช่ปะแปลเนี้ยใช่ปะ
That is how it is done, you see?
โอ้ยต้องฝึกแปลหน่อย จะได้เก่งเหมือนคนยูทูบเบอร์สักที ยีกากภาษาอังกฤษแถมสึกไม่มีบอท เกมผี เอ้ย ดู ดูไหม รู้จักจะโกวิวจิโกวิว ตัดไหมอีกเว้ยดิ เหนื่อยว่ะ ตัวละครโคตรเหนื่อยเลย เอ๊ะ เอีย เอีย โอเคไปต่อเร็ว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 
That catapult's still ready to fire.
ไม่ต้องรีบหาพวกนี้ธนู ยิงแม่นชิบเป้งเลยพวกนี้ ต้องหาทางเฮ้ยอย่าบอกว่าแต่เชือก ตัดแป้งเลยโอ้วิ่งได้ผลเว้ย ชาร์จ อุปาท แปลว่าอย่างงี้ใช่ปะ
Through the breach!
ป้องกันจุดนั้นเอาไว้ ว่าวะเออช่างแม่งเถอะ ต้องไปแล้ว ไม่มีเวลาแล้วเย้
No! Defend me!
โอ้ ไป โอเค
That battering ram will end this fight.
เออ วะ มาสิวะ ตัวละคร ก็เลยเป็ดเวรกรรม อุ้ยดีนะมันฟันไม่โดนมา ฟันมา แล้วให้โอกาสกูเองนะ เฮ้ย ไว้ ต้องมีต้องเหลืองานอื่นตั้งเยอะ ไม่ต้องพูดมากตายซะ อย่า เออไปดิวะ ดีวะหันหน้าตามดิวะไม่เหอะ รักษาซาบิน่าแป๊บ ดีดีไปเรื่อยแบบแบบแรงเหนื่อยแล้ว มาอีกไหม ปั๊มคิวอะปั๊มคิวอะไอเวน ปั๊มคิวกับตกนี้แหละ เอ้ย เอ้ย เอาสิวะ ไม่ถูรู้ไปแค่นี้ วะ เย็นเคพี่หัวโรนมาแล้ว ไอ้โรนมาแล้ววะ แม่งไม่เก่งไงไม่เก่งด้วยอ๋อ
Stop!
หยุด
Dominic!
โดมินิก โดมินิกแกอยู่ไหนวะ
Dominic! Show yourself!
หรือเปล่าวะแปลว่าอย่างนี้ใช่ปะ
These warriors don't have to die.
นักรบคนนี้ไม่ควรตาย
Trial by combat. Right now.
What? Fight you? That's not a trial.
พิจารณาเรื่องการต่อสู้เดี๋ยว นี้
That's an execution.
อะไรนะให้สู้กับแกเหรอไม่ใช่การต่อ ไม่ใช่พิจารณาแล้ว
Then fight my second.
นั่นคือการปัญหาให้สู้กับมือขวาข้าสิ
You!
แก
You will be my second.
แกมาเป็นเป็นคู่ต่อสู้ให้เขาวัน
All right then.
เอากลายเป็นมือรองแล้ว
If I refused, there would be a slaughter.
ด้วยเกียรติก็ต้องสู้ถ้าข้าปฏิเสธเป็นการออกเรื่องมันแปลงี้ใช่ปะโอ้ยแปลยากลำบากที่เป้งฝึกแปลก็เงี้ยแหละมาแปลสุดยากถึงว่าแต่เกมเพลงเก่งไงแต่ YouTube เขาต้องการให้กูส่วนใหญ่คนดูต้องการให้แปลเพราะเขาฟังภาษา อังกฤษไม่รู้เรื่องเหมือนกันเขา
He was a warden too,
ต้องการดูมานักดาบเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้เก่งหรอกดาบตอนที่คิดนะครับวิธีดาบมันดูง่าย
or had been. He's good. I needed to win,
เอ้ย
but not for Dogmeat.
ไวกิ้งยังสู้ยากกว่านี้อีกเลยไอ้ลูกหมาไม่ต้องต้องเยอะกูจะตัดคอมึงตอนนี้ละเฮ้ยตัดคอแม่งไอ้กระจอกเลย
We were still at their mercy.
เรายังอยู่ความเมตยังยังอยู่ในความเมตตาของเขาโดมินิกโดมินิกมึงโดน
It will not do for a knight of the Blackstone Legion to be defeated by a common mercenary.
จะไม่ต้อง ทำอะไรเพื่อชีวิตในกองทหารแบ็กส โตนที่พ่ายแพ้ ให้กับแก ให้กับทหารรับจ้างทั่วไปดาบมาโดมินิกเอาดาบมาโอ้ยดาบเขินขนาดนั้นไม่ต้องให้กูก็ได้ไอ้เวสทุกเข่าลง
Kneel.
คุกเข่าลงถอดหมวก
For valor in battle,
ในความกล้าหาญ ในการต่อสู้
for honor in service, I, Holden Cross, raise you.
แห่งเกียรติยศที่การรับใช้ ข้าโกลเด้นโค้ดขอแต่งตั้งเจ้า
Stand,
เป็นแบ็กส โตน
Knight of the Blackstone Legion.
เป็นอัศวินเล็กเป็นอัศวินกองทหารแบ็กสโตนแปลยากจังฟะโอ้ยต้องมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษมาอันนี้เรียนรู้จากเกมเกมไม่ก็ยากเดี๋ยวต้องเปิด YouTube ด้วยภาคเรื่อยปะเนี่ยอีเวนโอ้ย
We're finished here.
เราจบเรื่องที่ดีแล้ว มันจบเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะไปจะไปจะไปต้องจำต้องจำหลายศัพท์อะ
Come on.
เดี๋ยวเข้าหรือเปล่าวะ หรือมานี่สิ
That was how I joined the Blackstone Legion.
นั่น คือวิธีที่ข้าได้เข้าร่วมกับกองทหารแบล็กสโตน เหตุผลที่ผมสร้างโลกเงี้ยเพราะว่าผมนึกถึงเกม Devil May Cry ครับ เบอร์ถ้าเป็นถ้าดันเต้จะเป็นปีศาจแดงถ้าเวอร์จิลจะเป็นเป็นปีศาจสีฟ้าใช่ปะ แต่ผมแต่ว่าผมขี้เกียจหารูปปีศาจผมเลยเอารูปไอ้พวกนี้มาแทน ตอนนั้นผมติด Devil May Cry จัดเลย ติดในการดูนะไม่มีเงิน ไม่มีตังค์ ก็เราคนมาจนเนาะ ผมคิดว่าเราน่าจะต่อกันนะจ๊ะ <laughs> ปะ เราต้อง ต้องเล่นแล้ว ระดับ realistic อยู่แล้วจ้ะ เอ้ยไปกดผิดอีเวนเลย โอเค โอเค เอ๊ะชิปหายละเปิดพัดลมโหคลิปเสียไปเนี่ยต้องไปชี้เค้กซะละ ถ้าคลิปไม่เสียเดี๋ยวไอ้ทั้งหมดที่ผมอัดมา
There are many legions.
มี กองทหารมากมาย
The Iron Legion is the greatest among them.
กองทหารไร ออนเป็นกองทหารที่ใหญ่ที่สุด
But in Ashfeld,
แต่ในเอสเฟล
the Iron Legion is about to be routed.
แต่ในเอสเฟลกองทหารไอออนกำลังจะแพ้
Their commander, Stone,
ผู้นำของพวกเขา
needed an army.
โดน ต้องการกองทัพ
Olden Cross sent me.
โอเดนสคอสได้ส่งข้ามาแบ็กสโตน
Blackstone! Where are our reinforcements?
ไหนล่ะก็ไหนล่ะกองกำลังเสริมพวกเราอ่ะ เอาไอ้เหี้ยกว่าคนเดียวแหละ
I'm it!
ข้านี่แหละ มึงล้อเล่นกูปั้น เนี่ย
Is this a joke?
เดี๋ยวล้อเล่นใช่ปะ กูไม่ได้ล้อเล่นมึงเห็นกูว่าเนี่ย
Open the gate!
เปิดประตู
Lead us out, Blackstone!
ดาวพวกเราแบ็กสโตน
Good luck!
โชคดี
The battle was already lost.
การรบนั้นเป็นได้เริ่มเรียบ ร้อยแล้ว
I needed to change that.
ข้าต้องเปลี่ยนแปลงมัน เอเอ้ย ออกไป ออกไปด้วยอย่าเอ้ย
Advance!
หรือว่ามึงเก่งสุดใช่ไหม
Push them back!
ตอนเนี้ยนะ เอ้ย มากูจัดการพวกมึงก่อน ไอ้เวรในของไอ้พวกกระจอกเอ้ย ว่ากันเยอะจังวะไอ้ตัวปั๊มแต้มเอ้ย มาเวน อืม โอ้โหโคตรเจ็บเลย ไอ้เหี้ยจึกวะ มีแค่นี้ใช่ไหม อี อี เข้ามา เข้ามา แรงจะหมดแล้วเว้ย เฮ้ย มาสิวะ
We needed to take back the flanks.
ไม่มีเวลาว่างแปล ไม่มีเวลาว่างแปลก็ ก็เรามันอยู่เลย รัน นิบ เอาเฮ้ยเอาต้องการนักต้อง ต้องจัดการพวกนักธนูเหรอ ต้องจัดการนักข้างสินะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวกูขอไปก่อนนะ มึงมาไงนะ เฮ้ย มาดิโอ้ย มา ไอ้พวกไวกิ้งเป็นสู้ยาก เฮ้ยฮะ มาสิวะ โอ้ย มาสิวะ พวกไวกิ้งน่ารังเกียจฮะเราถามโดนกูตัดคอเนี่ยนะยะ เอ้ย วะ ปั๊บเข้าให้แม่งเลยติด ถ้าเราสามารถฆ่าพวกนี้เวดี้ได้ก็ easy โอเค ฮะ โอ้ย โอ้ยเวดี้ โอ้ โอ้ยโคตรมึนโอ้ย ปัญญาอ่อน เอ้ย เอ้ย โอ้โห เอาวะ โอ้ย แล้วมันเชี่ยอะไรอ่ะ แล้วมันเชี่ยอะไรแล้วมันเชี่ยอะไร ฮะ ฮะ มาสิวะ เฮ้ย ตาย
We need to hold the key battlefield positions.
อย่างนั้นละ เดี๋ยวกูสับหัวไป โอ้ หลายรอบแล้วนะไอ้เวนี่ นักธนูหมดแล้ว เข้าใจไหม นี่ เฮ้ย ตรงนั้นมีอีกมึงก็ยังจะยิง เวดี้ มา มา บวกกู โอ้ไม่ว่าบวกจริงวะ เขาวะ โอ๊ย อย่าอ่อนเก็บ เป็ดแค่เบอร์เซอร์เกอร์โอ๊ย โอ๊ย วะ ไม่ใช่แต่ยังยังยัง มามามา ฮ่าฮ่า อืมเอาสิวะ <laughs> ตายซะ
Killing all the Vikings in this area will claim the garrison for us.
<laughs> ดูดิ ดูนะแปลไม่ได้ขออภัย ดีโอ้โหเยอะแยะจักวะไอตัวเล็กเอ้ยไปมามามาดูดิ
This place will help us gather reinforcements.
เดี๋ยวละ มีต้องเป็นตรงนั้นอ๋อต้องอยู่นิ่งๆโอเคเข้าใจละดูกองกำลังก่อนฟันหน่อยแล้วกัน
This place will help us bring archers to the field.
โอเคเรียบร้อยไปกันต่อไปต้องไปต้องไปตกเหลือจุดเดียวแล้วเหลือจุดเดียวแล้วเหลือจุดเดียวแล้ว Berserker อีกแล้วที่รักโอ้ยมา <laughs> ฟันหัวสับหัวสับหัวสับหัวมากูจะเคาน์เตอร์แกแหละเฮ้ยโดนสับคอเช่นเดิมไม่ต้องห่วงเลยทุกคนกูรู้มึงมีอีกโอ้มันฆ่าใช่ไหมฆ่าชมอย่างนี้ตายซะโดนกูสับคอเนี่ยแหละไปตายไปกันต่อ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 
Loose!
ไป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 ตายใส่เวนโอ้ยโอ้ย Berserker อย่างมึงอะกูจะสู้ด้วยศักดิ์ศรีอยากไปวาฮาลาใช่ไหมได้จัดให้วาฮาลา อยู่หน้ามึงแล้ว
We need to clear all the Vikings to claim this archer point.
เพราะฉะนั้น ตายอย่างสมศักดิ์ศรีซะชี้เยี่ยมีแค่นี้ใช่ปะเยี่ยมเยี่ยมยอดแมว
We were winning. We just needed a final push.
ทหาร ตามเข้ามาไปเราต้องดันกลับไปชี้ชี้ดิ Berserker ดูตัดคอได้ทุกคนมีอีก
Stone was a conqueror, and one of the best I'd ever seen.
เอออ่ะโอเค หยุด ผู้หญิงเหรอวะนั่นอ่ะ เออเปิดถ้าเปิดหน้ากากมาจะเป็นไงนะไม่ถ้าพวก
Ég klára þennan!
ข้าจะจบประเด็น มาได้ ว่าโรทรีเชฟสินะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก ผมว่าผมน่าจะโกไวคิรี่แล้ว มา มาสิ โอ้ย โหลดไม่ทัน โหลดไม่ทันเสมอเลยโอ้ย มา ฉันจำการต่อสู้ของแกได้แล้ว แกแพ้ฉันแน่ <laughs> มาสิวะ โรทูรี่เออ โอ้ยโดนฟันงี้เลยวะ <laughs> โอ้ โอเค แต่แค่นี้เหรอวะ มาโดนกูฟันคอจงเสียกำลังใจไป <laughs> แค่นี้หรือเปล่ากูรู้ไม่ได้แค่นี้ <laughs> เอาแค่นี้เหรอ โอ้กูทรมานฟาดหัวมันเถอะไอ้เหี้ยมันเจ็บนิ้ว นิ้วมันหักแล้ว แม่งฟาดหัวจริง โอ้เหนื่อยเนาะ
Not bad, Blackstone.
ไม่เร็วดิแบ็กสโตน
Not bad at all. Pretty sure I could have done it by myself, but...
ข้ามั่นใจว่าข้าเอาอยู่แต่ มาจับมือกันหน่อย ไอ้เหี้ย เออ จับอีมือใช่ไหมนั่นน่ะเออใช่ไหมเถอะหรือว่าจับมือแล้วกัน มา ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะผมสำหรับเกม Former ครับผมหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง Former หรือเปล่าวะช่างแม่งกัน ก็ ก็ขอบคุณขอบคุณที่ดูวิดีโอผมนะครับผมจังหวะนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าก็เป็นเกมนี้เช่นเคยคลิปต่อไป ถ้าผมเล่นเกมนี้จบเมื่อไหร่คุณไม่ต้องถามว่าผมจะเล่นตัวอะไร <laughs> ซามูไรผมอยากเล่นซามูไรแค่นั้นเองกูเบียว สามดิแดน อัศวิน ไอพวกเอ่อไวกิ้งและซามูไร ตอนนี้เราเล่นฮิวเราเล่น Knight ก่อนไม่จบ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ กดโปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย